สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูจักรกฤษ การประชิตนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเป็นการทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนาะซึ่งจะเป็นกลุ่มคำศัพท์ที่มีรูปภาพแล้วให้นักเรียนเลือกนะครับ เลือกคำตอบให้ถูกอ่ะทีนี้นักเรียนลองฟังนะว่ามันจะเป็นคำไหนต้องฝึกหลักการฟังเสียงแบบโฟนิกให้ได้นะลูกนะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสิบก่อน ข้อที่หนึ่งเสื้อเชิ้ตภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า a shirt a shirt ข้อที่สองกระเป๋านักเรียน กระเป๋ากระเป๋านักเรียน a school bag a school bag ข้อสามห้องเรียน classroom classroom ข้อสี่สิงโต a lion a lion ข้อห้าเปียโน a piano a piano ข้อหกตุ๊กตา แต่ในนี้มีตุ๊กตาสามตัวนะลูก dolls dolls ต่อไปข้อเจ็ดแหวนสี่วงนะครับ rings rings ข้อแปดผู้หญิงในรูปจะมีผู้หญิงหลายคน ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า women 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 ข้อเก้านะครับ กล่อง กล่อง boxes boxes ข้อสิบนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็คือ tomatoes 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 นี่คือแบบฝึกข้อหนึ่งถึงข้อสิบคราวนี้ที่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ย นักเรียนก็ง่ายๆเลยอ่ะข้อหนึ่งข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยครูเฉลยให้ดูนะครูเฉลยให้ดูละ นักเรียนเพียงแค่เลือกภาพให้ถูกต้อง แต่ตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป คราวนี้ต้องเชื่อมโยงความรู้และคำศัพท์ที่มีให้ทั้งหมดนะ เอามาตอบคำถามว่าในภาพนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังทำอะไรอยู่ตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปจนถึงข้อที่สี่สิบ ซึ่งนอกจากมีคำศัพท์ในข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบมาให้แล้วเนี่ย ก็ยังมีคำศัพท์กลุ่มนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วในแบบฝึกนี้ข้อที่สามสิบสามเป็นต้นไปไปจนถึงสี่สิบเนี่ยมีการตอบ yes no นะ ทุกคนคงจะตอบ yes no ไปแล้ว ลองดูประโยคนะครับว่าลูกจะตอบยังไง เอาละคราวนี้กลุ่มคำศัพท์ที่มีให้ เราลองมาอ่านตามครูนะครับ three time okay นะ run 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 วิ่ง Sit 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 นั่ง Cry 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 ร้องไห้ Sing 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 ร้องเพลง Stand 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 ยืน Read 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 อ่าน Eat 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 กิน Fly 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 บิน Drink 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 ดื่ม Ride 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 ขี่ Swim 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 ว่ายน้ำ Jump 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 กระโดด Dance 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 เต้นรำ Play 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 เล่น Go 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 ไป Water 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 รดน้ำ Bark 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 เห่า Drink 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 ดื่ม Sleeping sleep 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 นอนหลับ ลองดูนะครับ ทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะครับ ดูคำกริยาจากภาพเมื่อกี้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองดูเนาะ หรือไม่งั้นก็ถามผู้ปกครอง และสามารถใช้ Google ในการแปลภาษาช่วยด้วยนะครับ เอาละแล้วเจอกันครั้งต่อไปสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพอนามัยสวมหน้ากาก ใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือเมื่อเข้ามาจากบ้านหรือออกไปข้างนอกนะครับ โอเค goodbye see you next time goodbye.